สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตรากอกากัน ก่อนที่เราจะเรียน คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับมาตรากอกาให้เด็กๆได้ฟังกัน ไปฟังกันเลย
แม่กอกา ในภาษาไทย ไม่มีตัวสะกด กออากา ไม่มีตัวสะกด ขออาคา ไม่มีตัวสะกด งออางา คือแม่กอกา งออามองาม ไม่ใช่แม่กอกา เพราะมีตัวสะกด ปออูปู คือแม่กอกา ปออูนอปูน ไม่ใช่แม่กอกา เพราะมีตัวสะกด
ฟังเพลงมาตรากอกาจบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เรื่องมาตรากอกากัน มาตรากอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง แล้วตัวสะกดคืออะไร ตัวสะกดก็คือ พยัญชนะท้ายคำที่ออกเสียงตามหลังสระ เช่น กาง สะกดว่า ก อางอ กาง ซึ่งมีงองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่ากางจะไม่ได้อยู่ในมาตรากอกานะคะ คุณครูมีจิ๊กซอว์มาตรากอกาให้นักเรียนช่วยกันต่อ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลย สออีสี กอำกำ สอเอือเสือ ปออูปู สอเอาเสา หออัวหัว เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ต่อจิ๊กซอว์กันได้ครบไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมการเรียนรู้หน้า 19 ข้อ 1 ให้นักเรียนระบายสีลูกโป่งที่มีคำในมาตรากอกา ตัวอย่างคำว่าปู มีพยัญชนะต้นคือปอปา ประสมด้วยสระอู อยู่ในมาตรากอกาไหมคะนักเรียน อยู่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนก็ระบายสีลงไปที่ลูกโป่งได้เลย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ